พูดดีๆพูดเพราะๆไม่
หนูขอน้ำอุ่น น้ำอุ่น
น้ำอุ่นน้ำร้อนเหรอ
ไม่ต้องบ่นไม่ต้องหงุดหงิดอะไรเงี้ย
เอาน้ำร้อนผสมน้ำเย็น คนสั่งน้ำอุ่น
อืม มัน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 หลายอย่างทุกคนแบบ มันเครียดนะจริงๆหนูหนูเครียดมากหนูหนูเครียดหลายๆสิ่งเครียดไปหมดเลยแต่ว่าไม่เคยมานั่งบอกทุกคนเลยว่าเครียด แม้กระทั่งแบบพวกพี่ๆทะเลาะกันในกลุ่มอย่างเงี้ยหนูก็โคตรเครียดเลยหนูเครียดแบบ เครียดแบบสุดๆแต่ไม่บอกไม่เคยพูดไม่เคยบอกเลยเคยพูดไหมไม่เคยเลย
น้ำเย็นใส่ด้วยนะเอาน้ำเย็น
แต่จริงๆเครียดมากเครียดกว่าทุกคนด้วย เครียดกว่าทุกคนกล้าพูดเลยว่าเครียดกว่าทุกคนเครียดกว่าพี่ๆที่ทะเลาะกันอีก แต่ไม่เคยพูด จริงๆ แค่นี้จิ๊บใช่มันมันก็ ก็พยายามแบบว่า ก็ผ่านพยายามผ่านไปพยายามผ่านไปในในแต่ละวัน อ่ะ คือหนูไม่เคยไม่เคยมี เอฟ ซี ที่แบบ หนูไม่รู้อ่ะหนูอาจจะไม่ได้มีอาจจะไม่ได้มี เอฟ ซี กลุ่มใหญ่มั้งไม่เคยมี เอฟ ซี กลุ่มใหญ่มั้งที่จะต้องแบบ เอ่อ มันนี่ ที่จะต้องแบบ มีหลายกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือหนูเคยมี เอฟ ซี ที่แบบเป็นกลุ่มเดียวแต่ว่าแบบ รักแล้วก็ support แล้วก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าวันนี้มันเป็นการตัดสินใจที่ทุกคน happy หนูก็รู้สึกว่าหนูก็ happy นะที่ ไม่ว่าพี่ๆจะเป็นมีเป็นสิบกลุ่มมีหลายๆกลุ่มแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันหัวใจดวงเดียวกันวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเรา จัด meeting กันมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เราก็สามารถมาเจอกันได้แต่ขออย่างเดียวว่าเราจะไม่ทะเลาะกันแค่นั้นเองนะคะความคิดเราอาจจะไม่ได้ตรงกันทุกอย่างการ เรียกว่า ความคิดแล้วก็ไอเดียในการทำอะไรใดๆทุกสิ่งมันก็อาจจะไม่ตรงกัน การแก้ไขปัญหาก็คืออาจจะต้องแยกกันทำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ติดค่ะ แล้วอืม หนูก็อยู่ อยู่แบบ อยู่เป็นกลางอยู่แล้วแล้วหนูกับลูกก็แบบรักทุกคนแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนแบบคอย support เรา คนร้อยคนมองหนึ่งร้อยแบบใช่ค่ะจุดประสงค์คือทางเดียวกันยากกับโลใช่ขออย่างเดียวว่าถ้าวันหนึ่งเราจัด meeting ขึ้นมาแล้วทุกคนก็ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยถ้าแก๊งนี้มาเราไม่มาอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าแบบ แบ่ง แบ่งแยกก็มันจะไม่ใช่จุดมุ่งหมายเดียวกันคือเราไงถ้าจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเราถ้าเราจัดคือทุกคนต้องมานะอะไรเงี้ย หรือแบบ ไม่ได้เกี่ยวว่าว่างหรือไม่ว่างถ้าไม่ว่างไม่มาไม่เป็นไรแต่ว่า เอ่อถ้าไม่มาด้วยเหตุผลที่ มีกลุ่มนี้มากลุ่มนี้ไม่มาอะไรเงี้ยอันนี้เราจะรู้สึกว่าแบบ เออเราไม่จัดดีกว่าอะไร เข้าใจไหม ในบ้านรักกันค่ะ อยากไปจังไม่เคยไปที่จริงงาน meeting เป็นงานที่สนุกมากเลยนะทุกคนได้ได้เจอคนที่เรารักอะไรเงี้ย อยากให้น้องมีความสุขมากเข้ามาไลฟ์แล้วเจอพี่ๆครับ จริงๆ TikTok เป็น safe zone หนูมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่า หนูเป็นคนที่ไม่โพสโซเชียลแบบลบเลยเห็นไหม ไม่ไม่โพสโซเชียลลบเลยแล้วก็ ไม่ ไม่โพสอะไรที่แบบลบอะในแง่ลบหรือ ทำให้คนอื่นอ่านแล้วรู้สึกแย่ แม้กระทั่งเวลาไลฟ์ก็จะไม่ค่อยมาพูดอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำอันนี้ก็ ขอพูดความรู้สึกนิดนึงแล้วก็ไม่พูดแหละ ครับ
กินไม่ได้
ไม่โพสดีแล้วใช่ค่ะ ได้เงินเดี๋ยวสั่งไฟเบอร์สองเซตใหญ่ขอบคุณค่ะ
ออกมาเป็น
แป้งเขาไลฟ์กลุ่มนะเขาจะเอาอันวางไหนกลุ่มไฟเบอร์เขา
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง
จะดูว่าตัวจริงปล่อยวันไหนเดี๋ยวบอกพี่ๆ ทุกคนในบ้านเนี่ยโลน่ารักเราเจอกันงาน meeting ค่ะโฟกัสที่น้องขยันเป็นคนเก่ง ไม่มองอดีตใครเลยรักที่น้องเป็นน้องขอบคุณค่ะ
ม่วนคืออย่างนี้งาน meeting
ยิ้มเยอะๆนะคะเดี๋ยว meeting หนูจะจัดให้สนุกสนุกเลยทุกคนจริงหนูจะจัดให้สนุกสนุกเลยทุกคนสนุกแน่นอน วันนี้มาแบบไม่สวย เพราะว่าพังผมแล้ว มาจากกอง จริงๆว่าจะอยู่กองต่อ
อืม นี่เหรอ
เสร็จเร็วแล้วก็วันนี้ไม่มีไลฟ์โซชูแล้ว ของขาดสต็อก ก็เลยพี่เขาไม่มีของส่งก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ
พี่ลุงอรุณ พี่ลุงอรุณเนี่ย
อืมเป็นอะไรลูก มานี่เป็นอะไรลูก
อืมแก้อันนี้
ของถึงเร็วมาก
ไม่เอาไม่ถึง
เป็นอะไรอืมมานี่
ยี่สิบ เอาสักสองพันบ่สามพัน สองพันหรือสามพัน
สองก็ได้นะ
เออ
สองพัน
สามสิบเอ็ดบ่ผลิต เอาแก้เอาสักสองพันทันไหมคะบางเซห้าเขาผลิตแล้ว ทำมาทันบ่ทำบ่ทันบ่กะหาพันก็บ่แบบ กลางเดือนทุกคน ตัวจริงเสร็จกลางเดือน ประมาณวันที่ยี่สิบครับ ตัวจริงเสร็จประมาณวันที่ยี่สิบไฟเบอร์ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดจะ เอาไปแจกหลังเวที
เส้นหนึ่งมีกี่ซอง
ไหม มีบางคนยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำ หนึ่งแพ็คมีสามซองค่ะ มีสตรอเบอรี่พูนเมลอน ตัวนี้นะคะ เอ่อ confirm เรื่องไม่ปวดบิดค่ะ ไม่จูจ๊าดระหว่างวันขับถ่ายนิ่มง่ายขับถ่ายฟูมาก ดีมากทุกคนตัวนี้ กินง่ายไม่ปวดบิดไม่ถ่ายจูจ๊าดไม่ถ่ายเป็นน้ำนะคะ ขับถ่ายง่ายขับถ่ายฟูขับถ่ายแบบ ห้าถึงหก ชั่วโมงถ่าย กินก่อนนอนตื่นมาถ่ายใครที่มีปัญหา